เราก็จะได้ไปรับรองมาให้
อันนี้เป็น
นะครับฝากทางอสมมาเมื่อ
การสาธิตการทำซาลาเปานะครับนะครับ
เป็นที่อยากจะทุกเตียงแต่ว่านะครับงบประมาณส่วนหนึ่งนะครับเป็นเข้าที่ของแก
อันนี้ของที่ไหนก็ ฮะ บ้านหลวย
ก่อนประเดี๋ยวนี้ได้ข่าว
บ้านหลวย อันนี้ของอย่างของแม่อย่างชื่อห้องแม่อย่างก็
ตลอด
แม่แดงนะครับซาลาเปาแม่แดงนะครับ
เป็นทางก็พยายามทุกอย่างนะครับก็พยายามให้เสร็จเลยนะครับเพราะว่าประเดี๋ยว
อันนี้อุปกรณ์เนาะ อุปกรณ์ไม่อย่างห้องเลย
คนเล็กนะครับผมแค่นั่งนะครับ ก็หลวงไปหกโมงปิ๊กหกโมงเปิดครับ
แป้ง ใบเตย
ผมเป็นแมลงครับ
น้ำมันพืช
นะครับเนาะมันมันเมินนะครับท่านใดก็แล้วแต่จะพิจารณานะครับอันนี้ก็มีเป็นการบังคับ
อันนี้อย่างวะ ยีสต์ อันนี้คือปรุงแล้วไส้มัน
เรื่องนี้คือว่า
อันนี้ไส้อย่างก็ไส้ถั่ว
ตอนนี้ ทางรปสตใหม่
อ๋อนี่ไส้หมู
ที่องค์การตำรวจชาติตำบลมาทำใกล้แล้วล่ะ
นะครับ อันนี้แป้งเนาะ
ซึ่ง
แป้งแป้งนวดแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ
ณวันนี้ที่ครับซึ่ง คนจะพยายามทำให้เสร็จภายใน
หลังจากนวดแล้วก็
นะครับ
แม่แดงก็จะเอามา
ภายในเดือนนี้ แต่ว่าทำงานถ้าจะให้เรียบร้อย
เอามาปั้น มาตึงๆเนาะอันนี้ลูกมือนะครับนี่เนี่ย
แท้ๆนะครับเนาะ ยังแท้ๆเนี่ย คิดว่าคงจะ ปรับปรุงสิงหา ในในเดือนสิงหานะครับ
ปั้นปุ๊บแล้วก็ใส่ไส้ นี่ในวิธีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูใหม่
เดี๋ยวไปดูกันในที่ประชุมคณะกรรมการองค์การตำรวจชาติตำบล
เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวเผื่อแม่บ้านมา
ครับซึ่ง
เอ่อน่าสนใจครับน่าสนใจนะครับ
แล้วก็ เรื่องที่ลืมมาได้เลยก็คืออ่า น้ำจิตน้ำใจนะครับของตั้งแต่
อันนี้อันนี้แปลกแกนน้อยเนาะ
ท่านผู้นำชุมชนของหมู่สองลงไปที่ผู้นำชาวบ้านท่านนะครับ
นี่แปลกแกนน้อยเนาะ
ประมาณน้อยจะไหนก็ธรรมดา
ที่
อันนี้ถ้า
ขายห้าบาท
บริจาค
ห้าบาทอ๋ออันนี้ห้าบาท
ช่วยทางอบต ตอนนี้แก้ครับ
อันนี้เวลานึ่งมันก็ฟูมก็
หมู่สองนี่ก็ถือว่าเป็นแชมป์นะแชมป์เพราะว่ายอด
อันนี้ก็วิธีใส่ไส้นะครับอันนี้ของลูกมือ
นี้ห้าหมื่นกว่าบาท นะเราเจ็ดหมื่นห้านะครับยอดติ้มไปแต่ว่าแชมป์แชมป์หมู่สองนี่เป็นแชมป์
อันนี้ไส้ใส่ประมาณหนึ่งช้อน
ก็ ขอขอบคุณเจ้าหน้านะครับในเงินตรงนี้เนี่ย
หนึ่งช้อนชาเนาะ
ขอบคุณท่านนายอบตแก้วมีรับนะครับทางคณะกรรมการก็จะได้นำเงินนี้
ประมาณนี้ แล้วก็ห่อนะครับม้วน
ไปพัฒนาโครงการต่อไปยอดรวมทั้งหมดสามแสนบาทเนาะครับ
หมุนหมุนหมุนนะฮะ
บาทละ นับพัน
ไปถุงมือก็ได้หรอ
อันนี้ฮะ
คือทางตำบล
เปิดแล้ว
แล้วก็ใส่กระดาษ
แก้ ก็เป็น
อ้าวเนี่ยใส่ทั้งปิ้นกะ ใส่ปิ้นหัว
ถ้าไส้หมูไส้หมูหงายขึ้น
ก็
อ๋อไส้หมูหงายถ้าถ้าไส้ไส้หวานนี่เอาเอากลับลงเออนี่เป็นความรู้เหมือนกันพอ
เห็นมันอ่า ถ้าไส้ ไส้หวานความลง
ไม่ใช่ว่าใครทำได้นะ
เจ้าเรียน
อันนี้สนใจละ
โอโส
ไส้หมู
นายก นะครับส่วนราชการ พ่อแม่พี่น้อง
อาจจะปั้นจะได้
แค่เค็มเนาะ
บ้าน
ถุงมือ
ให้มาลองมามาลองมามาลองแหละ
ครับผู้วิหารเรือนทองครับ
อ่า ใส่ถุงมือ
รับผิดชอบตำบลห้วยแก้ว
นี่ก็นึ่งอยู่ฮะนะครับ
อยากจะประชาสัมพันธ์ว่าในปีนี้ห้วยแก้วของเรา
แม่แดงเอารวยนะครับเนี่ยครับ
พืชต่อไปโครงการ
เดี๋ยว เดี๋ยว
โครงการแรกคือ
เดี๋ยวเรามาดู
การผลิตกาแฟ
ตอนนึ่งแล้วก่อนนะครับเดี๋ยวมาถ่ายต่อ
เอารวมเรียบร้อยที่นี่นะครับ
บรรยากาศอำเภอเคลื่อนที่
คือเราจะคัดเกษตรกรที่มีความสนใจนะครับสาวลาย เรามีเกษตรศาสตร์
บ้านแม่ลาย หมู่ที่สองตำบล
นายนุกูลนะครับ
ลูกปูน
ห้วยแก้วนะครับวันนี้วันที่
นะ อ๋อ
สิบเก้ามิถุนาย
พอดีช่วงนี้เรามีเกษตรอาสานะครับผมอยากแนะนำให้ท่านแต่เราหมู่เรามีตัวแทนของผมละ
นสองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้านะ อันนี้ก็
บางครั้งผมมีงานผมจะกลับเกษตรอาสาเนี่ย
อำเภอแม่ออนได้นำอำเภอเคลื่อนที่มาบริการให้แก่ประชาชนบ้านแม่ลายนะครับ
เรามีข้าวตอบแทนให้เลยครับ อย่าลืมนะครับวันฮือนะครับมีซาวไลน์ที่แจกนะครับ
นี่ฮะกำลัง
อย่าลืมนะครับวันฮือนะครับขอท่านมาให้ครบเลยนะ
ฝึกทำ ซาลาเปาอยู่นะครับ
ผมคงมีแจ้งเยอะ
ของแม่แดงนะครับทางกศนเนี่ยได้
จะได้ครับขอบคุณมากครับ
นำมานะ แม่แดงออนหลวยนะครับ
ขอบคุณครับ ก็
นี่มีมะขาม
ขอเชิญทางตัวแทนของ
สามรสด้วย เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับ
โรงพยาบาลอ่อนเนาะมาพบปะผมพี่น้อง
ก็ตอนนี้ก็
เป็นเป็นครับกูกัดน้อยจะได้ครับเนาะ
ทางส่วนราชการต่างๆก็ได้มาพบปะทาง ชาวบ้านอยู่นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็คงจะมีคน มา เรียนทำซาลาเปามากขึ้นนะครับ
ก็ขอขอเรียนหัวหน้าส่วนผู้
อุปกรณ์ก็ไม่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 เยอะนะฮะอุปกรณ์ก็เท่าที่เห็นนะครับ
ผู้ส่วนจะเจ้า ก็แม่พี่น้องแล้วพอดี ที่ผู้ก่อนนะแต่ละที่ติดจากคุณกวิทยาแล้วก็
มีเครื่องชั่ง แป้ง
ส่วนโลกของโลกทางเกษตร
อันนี้แค่แป้งอย่างเอ่ย
ปฏิการที่เกิดขึ้น
แป้งสาลีนะ
วันนี้เป็นตัวแทนของบาง
สาลี น้ำตาลเกลือ
ขอย้ำว่า ใครที่อยากเหยียบบัตร
กิน
ประกันสุขภาพน้องเป็นประกันไม่อ่อน
กินแล้วแต่กินอะไรครับกิน วานิลากินใบเตย
ติดต่อหมอเจอได้เลยนะเจ้าแล้วก็ ติดต่อค่ะ
อ่านี่อยู่
จะพูดได้เนาะเพราะว่า
เอาไว้
นี่คือของที่เรา
ทำเสร็จแล้วก็
อย่างน้อยใส่หมู
เปลี่ยนนะเจ้า
อันนี้หมูก็อาจีบตัวนี้เป็นหมูทาน
ขอให้ เอ่อในของคน ที่นี้น่าคน
มนมนเป็นไส้ปู
รักษาสุขภาพแข็งแรงเป็นอะไรค่ะ
อ๋อ สังเกตง่ายครับนี่ครับ ถ้าหงายขึ้น ถ้าหงายขึ้นนี่เป็น
ทาง
อันนี้เป็นหมู
เป็นหมูอันนี้ถ้าคว่ำลงเป็น
ทาง ทางตัวแทนของ ที่เป็นโรงพยาบาลที่
หวานไส้หวาน
ไม่ในละเอียด
ไส้ขี้แมวอันนี้เขา
ไม่
เออ ความตายหงายเป็นนะ นะครับแล้วแต่นะฮะถ้าคนขี้จี้ก็จะใส่ไส้น้อยนะครับ
ครับ
เออ
ใส่ไปนั่นนี่มันมีดอกอ่ะ
เออมีดอกไม่ละ
เตรียมมาแล้ว
อันนี้สัดส่วนนี่
ครับ ของตำรวจที่ก็จะ
เดี๋ยว
เจ้าแล้ว
มีถ้า
เออ
ส่วน
เรื่องรับแจ้งความครับ
เราเดินใน
สัดส่วนมีมี
อยากช่วยเหลือไป
มีใบอยู่เนาะ อ่าก็
ตู้อะไรครับ
แม่แดงไม่ไม่หวงสูตรนะครับนี่ครับ
ตู้ไปตู้ไหนไปตู้นั่นเลยครับ
ใครใครใครเรียนก็มาเรียนเนาะ
ถ้าตำรวจไปตู้ มีหลักป้ายของนายเนี่ยโทรไปเลย
และที่ทาง
ต้องมาทันที
ด้านหลังก็เป็น
แต่เมื่อก่อนผมมันก็มีเองครับ
เอ่อตัดผมนะครับ
เดี๋ยวเลี่ยง
ที่เรามาถ่ายต่อ
ไม่สอนไม่ได้เนี่ยอ๋อไม่สอนหลานมัน เย็ดกระแปด สอน ไหนของผู้ให้
นี่กำลังกินกันนะครับนะป้าป้าแล้วขายที่ไหนเนี่ย
ไหนเจ้าขายบ้านเรารวยเรา
ขายยังไงครับ
อะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ขายจะตี
เขาบอกว่าซาลาเปารุ่นหลังๆเนี่ยเกมเป็นน้อยอยู่ว่ะ เออนี่ใส่ใส่อันนี้นักอ่ะใส่อันอย่างก็
ใช่มันน่าจะ
ใส่ใส่มันนัก
น้ำเจ้านี่เส้นอย่างเงี้ย ใช่ ที่แกตอนเขาบอก
มอสอต้องทำไหม
ไหน
ต่อไปต่อไปอบตเนี่ย ไม่ต้องเอาไอ้
นี่ครับกำลังนึ่ง ความหวานหงายหมู
เปิดมาถ่ายรูปอ่ะ
ถ่ายรูปไปได้
คุณนางคุณนางใช้สั่งเราเวลา
อันนี้เคยทำโรตีมาก่อนนะครับ เคยทำโรตีมาก่อนนะฮะ มันต้องใส่เกลือนะครับนี่ครับ
รสชาติกลมกล่อม
แล้วก็กลมกล่อม
ไม่ได้กินสักแหละแหละ
เออกะเดี๋ยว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 สุกละ
เขาเขียนชื่อมาที่เดียว
แต่รุ่นก่อนๆลำรุ่นหลังนี่กิม อืม
เพราะเขามาใส่ถุงมือ
ไม่ได้ดุกมือ เออนะ